ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสวัสดีครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามานะครับสวัสดีทางเพจด้วยสวัสดีทางช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ Channel ด้วยนะครับ ทางเพจนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเผื่อจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านเหมือนเขามาครั้งเดียวครั้งแรกขับรถมา ได้สิบสองล้านนะครับคุณผู้ชมครับสิบสองล้านนะครับที่นี่นะครับมาขอพรหลวงปู่ได้สิบสองล้านคุณผู้ชมครับอย่าพลาด ด้วยการขออนุโมทนาหลวงปู่เพื่อจะได้สิบสองล้านเหมือนเขาหมดหนี้หมดสิน นะครับ คือเป็นเรื่องของความ เชื่อนะครับคุณผู้ชมนะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะหลวงปู่สวงคือไม่ต้องสาธยายเยอะว่าหลวงปู่สวงดียังไงอะไรยังไงนะครับ มันจิตสัมผัสได้ครับคุณผู้ชม และเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่ทัศน์โทรมาเขาบอกว่ารถคันนี้นะครับ มีญาติธรรมมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ไก่นำมาไข่ ในรถล็อกล้อไม่ให้ไปไหนเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะไปสนทนากัน ก่อนที่จะถ่ายทำนะครับแล้วก็วันนี้จะมา เอาธูปเทียนนะครับมาถวายที่กระท่อมหลวงปู่อย่างที่เคยทำมาตลอดนะครับ จะมีโชคมีลาภก็ตามเอสก็ทำของเอสมาตลอดตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่มาเปิดช่องอยู่นี่นะครับถวาย ธูปเทียนนะครับบางทีก็มี เอฟ ซี ช่วยบ้างนะครับก็หลายท่านก็ช่วยมาร้อยสองร้อย สี่ห้าร้อยนะครับ แล้วก็แต่ถ้า เอฟ ซี ไม่ช่วยเอสก็จะทำเองนะครับอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ และขอพรหลวงปู่เดี๋ยวเรามา ทักทายนะครับและก่อนที่จะ วันนี้ก็จะไปเก็บคลิปในการขอเลขบาทด้วยนะครับเลขบาทงวดที่ก่อนก็เข้าเต็มๆด้วยนะครับงวดที่ผ่านมาได้สองสองเต็มๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปทำเลขบาทด้วยนะครับเผื่อจะได้ตัวเด็ดๆมาฝากนะครับเดี๋ยวเรามาทักทาย ว่า เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับพี่ทัศน์
ครับช่วยกันหน่อยสวัสดีครับ
เอาเอาเข้าเลยนะไลฟ์สดแล้วนั่นเพจ เข้าไปแล้ว
ครับ
เอาไม่เป็นไรเขาฟังไม่ออก <laughs> ครับงวดที่ผ่านมามี อ่าคุณพี่เนาะคุณพี่
ครับผม
อ่าที่อยู่ชลบุรีนะครับถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับออกช่องสามไปแล้วนะครับ
อ๋อ
นั่นนะครับก็ เอฟ ซี ของขุมทรัพย์พญานาคโทรมาอยู่อ่าคุณพี่จงรักนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับโทรมาทิศพันธ์อยู่ไหนทิศพันธ์ไปอุดร ก็เลยไม่ไม่ได้มาด้วยนะครับ
ครับติดพันอยู่แต่อุดรแหละมีเมียอยู่อุดรแล้ว
ครับไม่ต้องไปพูดเสียงดังเข้าไลฟ์สดเลยนะ ไม่มีครับก็สายบุญครับมีที่ไหนดังก็ไปที่นั่นแหละครับคุณผู้ชมนะครับ อ่า นะครับก็ ตอนนี้ก็มาเห็นว่ามีอะไรพิทัศน์ที่โทรมามีไก่ไข่ยังไงฮะ
ไก่พี่ไปคุยกับผมเมื่อกี้ก็คุยกันเล่นแต่บอกว่าถ้าเดินสะดุดไม้สะดุดต่อก็หลวงปู่จะให้เป็นตัวเลขพอดีน้องน้องคนนี้เขาก็สะดุดจริงๆ
สรุปบ่
แล้วก็จะกลับบ้านลาจะกลับบ้านพอดีไก่ก็ไปล็อกล้อไว้อย่าเพิ่งกลับ
ล็อกล้อยังไงคือ
ขอ คือไปอยู่ในในวงล้อเลยในล้อรถข้างหน้า แล้วก็เหมือนเหมือนหลวงปู่บอกให้ไก่
ไก่
ไก่บอกพี่ว่ารถคันนี้น่าจะมีโชคก็เลยหยุดก่อนอย่าเพิ่งไป
วนไปวนมาในล้อรถเลย
วนไปวนไม่มันอยู่ตรงนั้นเลยพี่อยู่ล้อข้างหน้าเลย
ล้อข้างหน้าเลย
ครับแล้วก็ ผมเห็นมัน มันอยู่ด้วยกันจะไข่เอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอแต่มันไม่ติดพอดีไข่พี่ก็บอกว่าไข่อยู่ในล้อก็เลยไปดูเห็นไข่อยู่ในล้อรถเลย ก็ไปดูก็ได้ครับข้างหน้าก็มี
ครับเดี๋ยวถามคุณพี่เจ้าของรถ
ครับถามพี่มาจากชัยภูมิมานั่งคุยด้วยกันเลยเมื่อกี้
มาจากชัยภูมิบ่ ครับผมโอ้ โอ้หลายคนแท้มาทางหลายๆคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีคุณพี่ที่มาจากชัยภูมิมากี่คนครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ มาห้าคนค่ะ
มาห้าคนโอ้งวดก่อนก็คนมาคุณพี่จงรักก็มาห้าคนถูกรางวัลที่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ ที่หนึ่งใช่ไหมคะงวดนี้ค่ะ
สองใบเลยแล้วก็ถูกรางวัล
นะคะ อ๋อ
อาที่ห้าด้วยแล้วก็ ถูกเต็มเต็มนะครับได้หลายแสนนะครับว่าทำไมมาห้าคนเนี่ยต่อไปผมจะมาห้าคนบ้างในเผื่อมีโชคมีลาภ
ใช่ไหมคะ เนาะใช่ค่ะ
ต้องหาคนมาห้าคน <laughs> เป็นยังไงคนขับครับ
ค่ะ
ใครมุนขับเนาะ
คนขับคือ
อ๋อเป็นยังไงครับเล่าเรื่องที่
อ๋อตอนแรกเข้ามานะคะจะขับรถแบบสะดุดนิดนึงค่ะแบบว่ามันแบบตึก หน่อยนึงแล้วก็เข้ามาจอดเข้ามาจอดก็ ไปขอพรกับปู่พอขอพรกับปู่เสร็จก็มีไก่เข้ามาไข่เสร็จล้อรถค่ะ จะได้โชคใหญ่
ไก่มาไข่ในโลรถเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ครั้งแรกในที่มา
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
และครั้งแรกที่เคยมีแบบนี้
ใช่ค่ะครั้งแรกที่เคยมีแบบนี้
โอ้ ทั้งที่มีที่ที่จะไข่เยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
แต่มาไข่ในโลรถนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ธรรมดาค่ะยังไงก็รางวัลที่หนึ่งแน่นอนค่ะ
ให้โชคแน่นอน
ให้โชคแน่นอนรีบ
ให้โชคแน่นอน
ปู่ให้แน่นอน
ปูให้แน่นอน
ปู่ให้ค่ะค่ะ
มาจากชัยภูมิ
ใช่ค่ะ
อำเภออะไรครับมาจากชัยภูมิผมผ่านบ่อยมาก
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
ค่ะ
วันนั้นก็ ลอดสะพานอำเภอเมืองเหมือนกันนะเพิ่งกลับมาเมื่อวานสองวันนี้ครับ
เหรอคะ
ครับมาจากอุดร อ๋อมาห้าคน อืมเคยมาที่นี่ไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ค่ะ
คนที่ถูกลอตเตอรี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันโอ้โห
อืม
สงสัยจะได้
นะได้รางวัลนะคะ
ได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอน
ค่ะสาธุ
ในใจ แล้วก็ไปจุดธูปเสียงทายได้เลขอะไรไหม
เอ่อเสียงทายได้เลขอ่าหลานค่ะ หลานเป็นคนจุด
ได้เลขอะไรฮะ
อ๋อเสียงเซียมซ
เซียมซีได้ตัวไหน
ี
ได้ตัวที่ เลขสารค่ะ เวลาหนูพูดทีไรมันจะเคลื่อนหนูก็เลยไม่อยากบอกเลข
ได้ ได้เลขสารค่ะ
อ๋อแล้วพูดทีไรก็จะเคลื่อนแต่จะบอกว่าเลขเลขสาร
ขึ้นขึ้น
จะเคลื่อน
เลขที่ศาลค่ะ
โอเลขที่ศาล
เลขสารก็สองแปดห้า
อ๋อ
ครับ
อันนี้ไม่ได้บอกนะครับก็คือเล่าให้ฟังเฉยๆครับ
มาเล่าให้ฟัง
ครับสองแปดห้าคุณผู้ชมนะครับ
ไม่ผมบอก ผมเป็นคนบอก
อ่าสองแปดห้าแต่ว่าเลขศาลนี้คนเขาถูกเขาเขาเคยถูกอ่า
อืมถูกบ่อยใช่ไหมคะอืม
สามตัว เขาไม่มีเลขไปไหว้หลวงปู่แล้วไม่มีเลขแล้วกลับมาก็เจอเลขศาลมองเห็นชัดมากแดงก็ไปถูก
อืม
นะครับ คือกับหลวงปู่นี่คือคนถูกเลขเยอะมาก
ค่ะ
ที่ ทิศพันธ์อยู่ที่นี่นะ คนถูกเยอะมากแค่ส่งรูปเหมือนหลวงปู่ไปให้บางทีก็ถูกเลยก็มีเยอะและอธิษฐานก็ถูกเยอะเยอะจริงๆนะครับ
อ๋อ อืม
แต่ว่าส่วนมากจะได้ คือใครมีโชคนะ
ค่ะก็จะได้
หลวงปู่จะเปิดโชคให้
ค่ะ
นะครับ นะหลวงปู่จะเปิดโชคให้นะอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่มาห้าคนอาจจะได้อยู่หกคนเพราะผมด้วยคนหนึ่ง
<laughs> สาธุ
นะครับสาธุอาจจะได้ทั้งหมดเลย
บ่คิดที่ค่ะบ่คิดที่
ครับ ปล่อยนะ ครับเราไปดูรถกันนะครับเผื่อมีทะเบียนรถเนาะ
ค่ะ
ไหน
ดูรถดูไข่
เอาไปดูไข่ไหนอยู่ตรงไหนครับยังอยู่ไหม
อยู่ในล้อรถข้างหน้า
อ๋อไม่กล้าเอาไปทำอะไรเลยนะเพราะว่าทิศพันธ์จะมาต้องขอถ่ายก่อนนะ ไหนพิทัศน์มาดูหน่อย
ครับ
อ่า ครับนี่เด้อคุณผู้ชมคันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับคันนี้ครับ
โอ้ หกสี่โอ
เจ็ดเจ็ดหกสี่
้เจ็ดเจ็ดหกสี่คุณผู้ชม จดไว้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าทำไมพูดแล้วขนลุกเลย เจ็ดเจ็ดหกสี่นะครับคุณผู้ชมเจ็ดเจ็ดแล้วก็หกสี่ โอ้ยเลขเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหกสี่เลขดังของ อ่าอาจารย์นิรนามด้วยนะครับโอ้วันนี้บ่ นะครับเดี๋ยวดูก่อน มันมายังไงพี่ทัศน์ เล่าให้ฟังเนี่ย
อ๋อคืออย่างนี้พี่นั่งคุยกับผม บอกว่าจะกลับบ้าน แต่พี่ก็บอกว่ามีมีไก่อยู่ในล้อรถ ผมก็บอกว่าไก่น่าจะไม่ให้ไปพี่อย่าเพิ่งไปรอดูก่อน ก็เลย เห็นไก่อยู่ตรงนี้สองสองตัว
สองตัวเลยบ่
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
ครับตัวผู้ตัวเมีย
โอ้
ไก่ตัวนั้นแหละครับ
ไก่ตัวนั้นยังยังไม่ไปไหนเลย
กำลัง ยังไม่ไปไหนเลย
อ่าดูครับไก่ยังอยู่นะคุณผู้ชมนู้นนะฮะ
ครับ
นั่นครับ มีตัวผู้ตัวเมียอยู่นี่
ครับตัวตัวผู้
อุ้ยมันขึ้นไข่อย่างนี้เลยบ่
ครับตัวผู้อยู่ตรงนี้ตัวเมียอยู่ตรงนี้ก็เลยไข่ไข่ออกมาแต่ผมเอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอแต่ถ่ายยังไงก็ไม่ติด
อุ้ย โอ้ อืม ไข่ไงไม่ติด
ครับไม่รู้มันตื่นเต้นหรือยังไงก็ไม่รู้
เอ้าไก่ทำไมไข่ในเรารถอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ <laughs>
โอ้คือ ก็ตีไปหลายอย่างนะครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยมี
ครับ ไม่เคยมี
ตั้งแต่มีกระท่อมหลวงปู่สวงละสังขารเคยมีไหม
ตั้ง พูดง่ายๆตั้งแต่ผมเกิดมาอายุสี่สิบแปด สี่สิบเก้าแล้วยังไม่เคยมีไก่มาไข่แบบนี้มันขึ้นอยู่ทุกคันแต่ไม่ไข่แบบนี้
ไข่ อืม
เพิ่งเห็นคันนี้คันแรก
แล้วไข่ก็ไม่ตกด้วย
ครับไม่ตก
ป้าโถนะครับคุณผู้ชมเลยนะครับแชร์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 ไปเยอะๆแล้วแบ่งปันกันเด้อคุณผู้ชมนะครับอยู่ในเพจ ขุมทรัพย์พญานาคไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีไปแล้วและก็ไม่มีการ คือหลวงปู่สวงพูด ตรงไปตรงมาเลยครับไม่มีการแสดงใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชม
ครับ
นะครับอย่าบอกว่าโอ้ ทีมงานนี้แสดงจัดฉากนะครับคุณผู้ชมเองเลยจะตกนรกเองนะ
ถ้า ถ้าเจ้าของรถถ้าเจ้าของรถไม่อยู่ก็ว่า
จะบาปกรรมเองนะครับเออ เออ
มาแสดงก็ได้อันนี้เห็น
เจ้าของเห็นตั้งไข่เลย
เห็นทั้งไข่คือเห็นไก่มาอยู่ตรงนี้แต่พี่ก็บอกว่าไก่ยังไม่ให้พวกเราไปพี่ก็นั่งรอผมก็บอกว่าพี่ไม่ต้องไปหรอกรอดูไก่มันลงก่อน
อืมนี่ โอ้ นั่งรอ โอ้เสียดายมาไม่ทัน
รถตู้ก็มารถ ไอ้เก๋งก็มารถปิกอัพก็มาหลายคันอยู่ ครับ
อืม
แต่ผมถ่ายนั่นแหละถ่ายวิดีโอไม่ติดว่าจะถ่ายจะโทรไปทิศพันธ์ก็ จะถ่ายวิดีโอพอดีไอ้ น้องนุชโทรมาก็เลย มันเหมือนกับตัดเองหายไปหมดเลย
อุ้ยเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะเพื่อ
เผื่อมีเลขครับ
เนี่ยเพื่อมีเลขแต่ว่า นะครับแปลกมากเลยคุณผู้ชมนะครับพิทัศน์พูดจริงๆนะครับหลวงปู่นี่ใครเล่นไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้ครับสมมติว่าความฝันถ้าไม่เห็นจริงๆอย่าไปเล่าเลย
ครับแม้แต่ อย่าไปเล่าเลยแอดมินบางคนที่อยากให้ช่องตัว
ครับ
YouTube ดังเนี่ยแล้วไปเล่าว่าหลวงปู่สวงมาบอกเลข
ขนาดผมนอนอยู่ตรงนี้ยังนับยังนับได้เลยว่าหลวงปู่เข้าฝันกี่วันกี่คืนนับได้เลย
อันตรายมากเลยคุณผู้ชมนะครับไม่ได้เลยเด้อนะครับ ครับขณะทิศพันธ์มาทำหลวงปู่ไหว้หลวงปู่ขอพรหลวงปู่ช่วยสร้างหลวงปู่ไม่รู้กี่ครั้งนะครับแต่ว่าทิศพันธ์ไม่เคยฝันถึงหลวงปู่
ครับ
แต่หลวงปู่จะให้ให้พร ให้สุขภาพร่างกายไปไหนเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ เอฟ ซี ช่วยทำบุญอย่างเงี้ยนะฮะจะได้ประมาณนี้ นะครับหลวงปู่จะให้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะรับฝันไปบอกเลขบอกหวยคือหลวงปู่สวงยากมากนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ผมใกล้ชิดขนาดไหนหลวงปู่ยังไม่เข้าฝันทีเลยยังเห็นบางครั้งบางทีก็เห็นแต่เลขบางทีก็ได้ยินแต่เสียง
ครับ ยากมาก ครับโดยเฉพาะยูทูบเบอร์แล้วแอดมินยูทูบเบอร์นี่ยากมากที่หลวงปู่จะไปเข้าฝันบอกนะครับนั่นคือ
ครับ ครับ แล้วก็ผมบอกอีกทีหนึ่งถ้า พูดตรงๆเลยถ้า เอสที่ทำ YouTube เวลาผมบอกเลขขอให้สรุปให้หมดด้วย สรุปเลขให้หมดด้วยเผื่อบางที เอฟ ซี เขาชอบเขาไม่ชอบก็ต้องดูอีกอย่างหนึ่ง บางทีก็ไปสรุปอีกอย่าง
เนาะ ก็ พยายามดูให้จบนะครับคุณผู้ชม
ครับ ก็ดูให้จบด้วยบางทีบางทีเขาก็ไม่สรุปก็มีครับ
จับ จับ จับได้ไหมพี่ท่านเนี่ย
จับได้พี่ไม่เป็นไรจับเลย
แข็งแล้วเนาะ
ครับ
คือไข่ยังไงไม่ตกเลยเหรอ
ไม่ตก
อุ้ยแปลกมากเลย
พอจับจับมาแล้วเมื่อกี้
อืมเอาเอาหรอพี่ทัศน์จับให้หน่อยได้ผมจับกล้องเลยคมมาส่องใกล้กล้องไกลๆเนี่ย พอทิศพันธ์เข็ดแล้วนะมันจับไข่แล้วก็ตกแต่ไม่แตก
จับไข่แล้วก็หลุด
หลุด
เนี่ยเละ
หลุดมือแล้วก็ไม่แตก
เละมันอยู่ตรงนี้
ไหน เดี๋ยวนะ เลขอะไรพี่ทัศน์เนี่ยมองไม่ชัดเลย
มันบังแดดที่ต้องมาร่ม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเด้อคุณผู้ชมนะครับแต่ทะเบียนรถเราเห็นแล้วขอดูในไข่ อยู่ในร่มๆบ่
ๆครับอยู่ในร่มมันมองชัด ถ้าอยู่ตากแดดมันปิล
นี่นี่ใช่ไหมพี่ทัศน์เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
ครับ
ไหนชี้หน่อย
โอ้ยผมมองไม่ชัดหรอก
ในคนพี่เขาเห็นตรงไหนเนาะ ใครมองเห็นบ้าง
ถ้ามองตาเปล่าเห็นอยู่เหมือน
เดี๋ยวคนดูตา
หนึ่งอะไรหนึ่งสี่เจ็ด
ไหนโอ้นี่ นี่บ่หนึ่งสี่เจ็ดนี่เนาะนะครับคุณผู้ชมอ่ะช่วยกันมองเลยนี่ครับนี่
เออนั่นแหละเหมือนสี่หนึ่ง
มันสี่หนึ่งหรือมันอะไรล่ะครับ
สี่หนึ่งเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวทาง YouTube นะครับดูก่อน อ่ะต่อไปทางทาง อืมทางเพจเป็นไงบ้างทางเพจนะครับแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้เด้อจ้ะ นะครับ แคปหน้าจอไว้ดูทางเพจขุมทรัพย์พญานาคแชร์ไปเยอะเลยครับ แชร์นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีมากเลยนะครับ คนที่โชคดี สิบสองล้านนะครับถูกเดี๋ยวก็จะมาทำบุญอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาขึ้นว่าวอีกนะครับเดี๋ยวเราจะได้ติดตามตัวเลขของคนที่ถูกสิบสองล้าน แล้วก็มีรางวัลที่ห้าคนที่มาด้วย อ่าคุณพี่จงรักนะครับทีมงานพี่จงรักแล้วก็ทีมงาน ญาติที่เขาทำงานอยู่ช่องสามด้วยนะครับนะ
ขึ้นขึ้นอีกหน่อยเออครับนั่นแหละ เออนั่นแหละสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งบ่
ครับ
อืมเนาะ
สี่หนึ่งพี่ลงกลับสิ
ไหนเนาะ
กลับหัวไม่ไม่ไม่กลับ กลับเลขเมื่อกี้
จับแล้ว ชน
ครับกลับแบบนี้
อ๋อพี่ทัดส่องกล้องนี้ดูสิ
โอ้ยกล่องมือผมไม่ค่อยสวยเลยมัน
อืมโอ้เนี่ย
เกเร
เดี๋ยวเตะหน้าจอดูสิ อ่ะเดี๋ยวถ่ายไว้
นี่อันนี้กลับนะ
กลับอ๋อ
ครับถ้ามองแบบนี้สี่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวลองดูสิ
ครับ
เอาเตะหน้าจอไปดูเดี๋ยวส่งให้ เอฟ ซี ดูในไลน์กลุ่มดูเพื่อได้แค่แล้วไอ
ถ้ามองแบบนี้สี่หนึ่ง
อืม
อันนี้เส้นมันเข้าขีด
อ่ะเดี๋ยว โอ
สี่หนึ่ง
้
ถ้ามองแบบนี้ อันนี้ผม ผมมอง ความส่วนตัวก็คือสี่หก
สี่หก
ครับ
สี่หกก็ตรงกับทะเบียนรถดิ
ก็นั่นแหละ
โอ้สี่หกครับคุณผู้ชมนะครับอืมเนาะ
สามตัวก็ศูนย์ ศูนย์แล้วนะยังไงก็ศูนย์แล้ว
ไข่ก็คือศูนย์
ครับ
อ่ะตีความฝันหน่อย อ่ะคุณพี่โชเฟอร์รถมาตีความฝันให้หน่อยเผื่อ ตีไอตีตีไข่ให้ เลี้ยวเลี้ยวพิทัศน์กำลังนั่นอยู่ก็ว่า ตีไข่ <laughs> ตีความตีไข่ ศูนย์ เป็นศูนย์เหรอ เพื่อเพื่อ
แล้วแต่ใครจะ
เนาะ
เออค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะ ถ้าเป็นเออถ้าเป็นหลวงปู่มันไม่ใช่แปดบ่
ไม่พี่ศูนย์แล้ว
ศูนย์ก็ไข่ก็ศูนย์เลยเนาะ
ครับศูนย์แล้วกลมๆคือให้แล้ว
ก็ให้แล้วใช่ไหมนี่
ครับให้แล้ว
ศูนย์ศูนย์
ครับล้อรถก็กลมอยู่แล้ว
เราลบกันไป
ครับแต่ผมตีตีส่วนตัว
ไข่ ตีส่วนตัวนะคุณผู้ชมตีเอาเองเด้อนะครับ
ส่วนตัวครับ ในก็ศูนย์อยู่แล้วไข่ก็คือศูนย์
ท่าน อืมไข่
ล้อรถก็ศูนย์
เรารถก็ศูนย์
ครับแต่เราอย่าไปตีศูนย์ศูนย์คือศูนย์ต้องมาตัวหนึ่ง
ศูนย์ก็มาตัวหนึ่ง
ครับ
รอรถ แล้วพี่จะทำยังไงฮะในไข่แล้วก็คือเอาไปไว้ทำไม
<laughs> อันนี้ไข่นี่ผมจะเอาไปไปถวายหลวงปู่ข้างบนกระท่อมครับเอาไว้อย่างนั้นเลยครับ
อืมเดี๋ยวไปถวาย เอาอืมเอาไปถวายเอ็มร้อยพร้อมเลยเพราะว่าวันนี้
ครับ เอาเอาไว้จนมันเป็นยังไงก็ช่าง ก็เท่ากับหลวงปู่ โปรยทานให้แหละ
ครับวันนี้
แต่เราจะรับยังไง
ครับ
ดูยังไงให้เป็นสิริมงคลให้เป็นโชคลาภก็ดูเอาในไข่นี่แหละ
ครับ
หรือจะมาทะเบียนรถอันนี้ก็ไม่ทราบ
อืมเดี๋ยวจะไปขอหลวงปู่บนกระท่อมอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
เพราะว่า
แต่แต่แต่ในใจผม ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ
อภิทัศน์ชอบศูนย์สี่หนึ่ง
ครับเฉพาะในไข่นะ ศูนย์สี่หนึ่งผมมองเห็นศูนย์สี่หนึ่งศูนย์แล้ว
ศูนย์สี่หนึ่ง
ตัวนี้ก็สี่แล้วสี่หนึ่ง แต่ถ้าถ้าเราตัดตัดซื้อล่างก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งพอ
เลขรถอ๋อเลขรถเลขทะเบียนรถเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเนาะ
ทะเบียนรถเจ็ดเจ็ดหกสี่หรืออะไรนี่แหละ
อืมเจ็ดเจ็ดหกสี่นะครับคุณผู้ชมอ่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่า นี่ครับอ่ะเจ็ดเจ็ดหกสี่นะครับ เขียนไว้เลยนะครับเจ็ดเจ็ดหกสี่เลขเบิ้ลใหม่บ่นะครับคุณผู้ชมนะครับเลขเบิ้ลใหม่บ่ นะครับคุณพี่มาจากชัยภูมินะครับจะกลับ ไก่อยู่สองตัวนะครับ ไก่ขึ้นไข่ในโลรถนะครับเห็นชัดๆเต็มๆเลยนะครับ พอดีเอสก็จะมาถวายธูปเทียนหลวงปู่ในกระท่อมด้วยนะครับ ก็จะไปทุกกระท่อมนะครับนะไปหลายกระท่อมแต่ว่ามาที่กระท่อมละสังขารก่อนเพราะ เอฟ ซี เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบนะครับ อ่าของคุณพี่นะทีมงานของพี่จงรักนะครับนะ พี่จงรักพี่จงรักก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ถูก อ่าเลขท้ายก็หลายใบนะครับแล้วก็ถูกนะครับถูกถูกทั้งคณะเลยนะครับมาห้าคนนะครับก็ถูกหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็จะมาขึ้นว่าวอยู่นะครับไม่รู้มาวันไหนนะครับ มาเดี๋ยวเอสก็มาตามให้อีกเด้อนะครับเดี๋ยวเพื่อจะมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับนี่เด้อคุณผู้ชมนะครับ เอสอยากถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับก็คือ ไม่มี ไก่ที่ไหนมาไข่ในโลรถแบบนี้นะครับนะไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเห็นพี่ทัศน์ว่าจะเอาไข่นี้ไปถวายหลวงปู่ข้างบนนะครับ ด้านบนนะครับนะ เดี๋ยว ครับสาธุสาธุอ่ะดูทะเบียนรถชัดๆนะครับเดี๋ยวเอสขอถ่ายแล้วก็ไป พี่ทัศน์ ขออีกหน่อยได้ไหมผมลืมถ่ายภาพนิ่งไง เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งให้ดูหน่อยเนาะเดี๋ยว
ไข่พ่วงบ่
ถ่ายปวงใครลืมลืม มีแต่ถ่ายวิดีโออย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ เอ๊ะใครยังไงไม่ตกเนาะ งงเหมือนกันเนาะ เออ อืมเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ เอฟ ซี ได้ดู อืม ครับป่ะพี่ทัศน์ เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่บนกระท่อมก่อนค่อยไปเนาะ
ไปไปนู่นบ่
นี่ไปกระท่อมหลวงปู่ไปที่กระท่อมเอาไข่ไปถวายหลวงปู่ก่อน อ่าคุณพี่ที่มาจากชัยภูมิก็ไปถวายไข่หลวงปู่อยู่บ้านกระท่อมก็ได้
ค่ะ
บอกให้เดินทางปลอดภัยเผื่อหลวงปู่อาจจะ กักไม่ให้เราไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปอาจจะมีอะไรก็ได้แต่ปู่กักไว้
ค่ะ
บางรถวันนั้นรถสตาร์ทไม่ติด ไอ อ่าที่มาสตาร์ทไม่ติดก็มีนะ เพราะว่าหลวงปู่จะดูเวลาว่าถ้าเราไปก็จะอันตราย ตอนนั้นรถนี้ไฟสีแดงขึ้นเนี่ย ตอนหวยออกอะไรนะสามเก้าศูนย์หกอันนี้เต็มเต็มทั้งบนล่างเลย เดี๋ยวแอดขอเอาธูปเทียนไปถวายหลวงปู่เนอะคุณผู้ชมนะขออนุญาตด้วยครับ ธูป เอ้ยไหนเทียน ว้า ไหนทีมงานช่อง ยูทูบ เราไปด้วยกัน ไปไทยทำด้วยกัน อาถวายเครื่องดื่มถวายอะไรหลวงปู่เลย พี่ทัศน์ช่วยถือหน่อยได้ไหม
อะไรนะพี่
ช่วยถือหน่อย น้ำไปถวายหลวงปู่ธูปเทียนด้วย มีคันห้าคันแปดไหม
นี้ผมทำไว้
ทำไว้เลยใช่ไหมเอาไปด้วย
เอ๊ะ
จ้ะ
อันนี้เราไปทำ
ช่วยช่วยถือหน่อย ไม่ได้เอาถุงมา
เราพยายามเตรียมมาให้นะ
นะ
อืมเดี๋ยวจะไปที่กระท่อมก่อนขออนุญาตหลวงปู่ก่อน น้ำขวดหนึ่งพอไหม สักสองไหม
พอแล้ว
ขวดหนึ่งก็ได้ขวดไป
เออเอาไว้ไปทางโน้นบ้าง
ครับ ไปไปด้วยกันนะครับ
ไปคุยกับผู้ช่วยก่อนครับไป